กำลังยกขึ้นรถครับพี่น้อง ใครที่สายดนตรีนะครับ หรือจะเอาไปกินเลี้ยงเหล้าสี่สิบสามชาพี่น้องเอ้ยมา ตัวนี้เป็นกลองชุดนะครับผมก็ลูกค้าจัดมาตอนนี้เซ็นสัญญามัดจำเรียบร้อยเป็นของผมแล้วใครที่จะเอามาดูของได้ที่บุรีรัมย์เด้อนะครับ ห้าพันสามร้อย พี่น้อง ตัวนี้ก็ลูกค้าจัดเซ็ตมือหนึ่งมาเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานพี่น้องดูตรงนี้ นี่นะฮะยังอยู่อ่ะดูอ่ะเนี่ยครับถุงนี้ยังอยู่เลยนะครับ ก็คือสินค้าสวยมากนี่ครับ เก้าอี้ของยามาฮ่าด้วยเจ๋วจ้าบเลยนะครับ มือหนึ่งเลยนะครับ แต่เก่าเก็บนะครับ ยี่ห้อนี้นะ ไป search ดูได้ครับผมตัวนี้น่าจะประมาณหมื่นกว่านะครับผมอ๋อใครที่จะเอาไปสามช่าอยู่กลางทุ่งนา อยากเอาไปเล่นดนตรีหรือซื้อให้ลูกให้หลาน ห้าพันสามร้อย รับเองที่เมืองบุรีรัมย์ถ้าให้จัดส่ง ผมไม่รู้ว่าจะส่งยังไงครับผมอุปกรณ์ได้ประมาณนี้นะครับผมไม้สองอันเขาเรียกอะไรนี่เรียกไปถูกและนี่อีกสองอันอีกนี่เอาเอาห้าพันสามร้อยพี่น้องนะครับใครจะต่อราคายังไงทักมาเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างจวดอย่างเดียวเด้อพี่น้องไปแล้วครับผมเดี๋ยวขนขึ้นรถกลับบุรีรัมย์เราก่อน